เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย วันนี้รายการ Dhammasabaisabai จาก USA ได้พาท่านทั้งหลาย มาศึกษาธรรมะจากธรรมชาติ ซึ่งในวันนี้เราได้เดินทางมาพร้อมกับแขกพิเศษคือคุณหานชัยวุฒิ ซึ่งเดินทางมาจากรัฐโอคลาโฮมาประเทศสหรัฐอเมริกา โดยรายการ Dhammasabaisabai ของเราในวันนี้ ได้เลือกเอา location ที่มีความสวยงาม ที่จะใช้บรรยายธรรมในวันนี้ เราได้เลือกเอาสถานที่ ซึ่ง เขาเรียกว่า Giant Turbines หรือว่า Windmill ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่า กังหันลม ซึ่งสถานที่ที่เราได้มาใช้เป็น background ในการบรรยายธรรมในวันนี้ ออกจากสถานที่ของเราจากโมเดสโตไปทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนีย โดยใช้ฟรีเวย์ 99 แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นไฮเวย์ 12 East วิ่งลงไปทางเมืองแฟร์ฟิลด์ ซึ่งเราทั้งสองก็มีภารกิจที่จะต้องทำที่เมืองแฟร์ฟิลด์ในวันนี้ แต่ก่อนที่เราทั้งสองจะได้ไปทำภารกิจที่เมืองแฟร์ฟิลด์ เราก็ได้หยุดพักเพื่อที่จะได้ศึกษาธรรมะจากธรรมชาติ โดยเราได้เลือกเอาสถานที่ตรงนี้ เพราะว่ามันเข้า concept กับ ธรรมชาติของชีวิต เราทั้งหลายอาจจะได้เห็นธรรมชาติ ของกังหันลม ซึ่งมีความสวยสดงดงามและธรรมชาติที่สวยสดงดงามเท่านั้น แต่เราทั้งหลาย ไม่ได้สักแต่ว่ามองธรรมชาติให้สวยงาม เหนือไปจากกว่านั้นเนี่ยเราทั้งหลายควรที่จะได้ธรรมะ จากธรรมชาติที่สวยงาม เพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่า ธรรมะเนี่ยมันอยู่กับธรรมชาติ แล้วธรรมะนี้มีมาก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงประสูติ แต่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เป็นบุคคลผู้ค้นพบ ธรรมะจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราท่านทั้งหลาย ได้แลเห็นกังหันลมใหญ่ที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันก็เปรียบเสมือนชีวิตของเราทั้งหลายเนี่ย หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากเด็ก แล้วก็โต โตมาแล้วก็เป็นหนุ่มสาว แล้วก็แก่เจ็บแล้วก็ตาย เมื่อตายไปแล้วเนี่ยเราทั้งหลายก็กลับมาเกิดใหม่ ตามแต่เหตุตามแต่ปัจจัยบุญกุศลของแต่ละบุคคล ชีวิตของเราทั้งหลายเนี่ย ไม่มีการจะสิ้นสุดลง ตราบใดที่เราทั้งหลายยังติดอยู่ในภพ ยังติดอยู่ในชาติ อยากเกิดมาแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวที่ดีร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันก็เป็นกิเลสทั้งนั้น มันก็เปรียบเสมือนกับกังหันลมมันก็หมุนไปเรื่อยๆวกไปแล้วก็วนมา แต่ตราบใดท่านทั้งหลายเนี่ย ไม่ติดอยู่ในภพ ไม่มีกิเลสทั้งหลายทั้งปวง หรือเราเรียกว่าถ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย เราทั้งหลาย ก็ไม่จำเป็นต้องกลับมาเกิดอีก เมื่อไม่เกิดแล้ว ก็ไม่มีแก่ ก็ไม่มีเจ็บ ก็ไม่มีตาย เปรียบเสมือนกับกังหันลม ตราบใดที่ยังมีลมอยู่กังหันลมก็หมุนไปเรื่อยๆแต่ตราบใดที่กังหันลมไม่มีลมพัดผ่านมา กังหันลมก็หยุดนิ่งไม่หมุนไปต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลาย ได้มาศึกษาธรรมะจากธรรมชาติ จาก กังหันลมยักษ์ในวันนี้ก็หวังว่าท่านทั้งหลาย คงจะได้ธรรมะเล็กๆน้อยๆ ไปใช้ในชีวิต